สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ฟังไมค์นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องของการเข้ารหัสเพิ่มเติมจากตอนที่ผมเคยทำเรื่อง authentication ไปนะครับว่าจริงๆแล้วการเข้ารหัสเนี่ยมันมีกี่รูปแบบมันมีรูปแบบการเข้ารหัสยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้กันนะฮะอย่างแรกสุดนะครับทุกคนการเข้ารหัสเนี่ยมันคืออะไรฮะถ้าเรามาเปรียบเทียบการเข้ารหัสครับเรามีคนทั้งหมด 2 คนครับนี่เอาตัวอย่างแบบสุดคลาสสิกเลยนะบ๊อบกับอลิสนะเราต้องการจะส่งข้อมูลจากบ๊อบกับอลิสครับอลิสเข้าไปเราต้องส่งแบบส่งข้อมูลอะไรบางอย่างเข้าไปนี่เป็นก้อนข้อมูล1อันซึ่งไอ้ข้อมูลเนี้ยจะต้องมีแค่อลิสเท่านั้นที่สามารถอ่านได้นะครับคนอื่นจะต้องไม่สามารถอ่านข้อมูลของคนอื่นเนี่ยคนอื่นต้องไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลสมมติว่าอยากอ่านข้อมูลต้องไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลได้นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Encryption ครับ Encryption คือหลักการที่ว่าด้วยการเข้ารหัสข้อมูลจากเราสู่อีกคนหนึ่งซึ่งอีกคนหนึ่งจะต้องเป็นคนที่เราอนุญาตให้สามารถอ่านข้อมูลได้เท่านั้นนะครับนี่คือคอนเซปต์ของ Encryption ซึ่งถ้าว่ากันตามความเป็นจริงเนี่ยนะในโลกของคอมพิวเตอร์ครับเครื่องที่ถือว่ามีชื่อเสียงมากในการเข้ารหัสนะครับแรกๆของโลกเนี่ยมันก็จะมีเครื่องที่ชื่อว่า Enigma นะครับซึ่ง Enigma เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เคยใช้เข้ารหัสตอนสมัยสงครามโลกก็คือการกดปุ่มปุ่มหนึ่งแล้วก็ได้มาเป็นอีกตัวอักษรหนึ่งออกมาโดยการเซตสิ่งที่เป็นเหมือนมอเตอร์เข้ามาแล้วในทางกลับกันก็คือถ้ากดตัวอักษรตัวเดียวกันด้วยมอเตอร์เซตเดียวกันก็จะได้ตัวอักษรเดียวกันออกมาได้นะครับอันนี้ก็คือเป็น way ของการเข้ารหัสโดยประมาณเนาะอย่างเนี่ยเป้าหมายของ Enigma ก็คือใช้สำหรับการส่งข้อมูลจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยที่เราไม่อนุญาตให้คนระหว่างทางที่ได้ข้อมูลไปครับสามารถที่จะอ่านข้อมูลมาได้ อย่างสมมุติผมต้องการจะส่ง bomb สมมุตินะครับผมต้องการจะส่ง bomb ไปถึงปลายทางก็อาจจะเป็น A C D F แน่นอนว่าพอถึง A C D F เนี่ยคนที่มี A C D F เนี่ยก็จะรู้ว่าโอเคเราต้องอ่านคำนี้กลับมายังไงให้กลายเป็นคำว่า bomb เพื่อที่จะได้บอกว่าเออนี่ไปโจมตีที่เมืองนี้ได้เลยนะ สมัยสงครามโลกนะแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นมาอ่านอะไร A C D F ไม่รู้จักก็จะไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลได้นะทุกคนอ่ะทีนี้จริงๆ Enigma เนี่ยส่วนตัวผมนะผมชอบคลิปของนายอาร์มมาก ถ้าใครที่สนใจเรื่อง Enigma ลองไปฟังดูได้ผมว่าคลิปนั้นละเอียดมากแล้วแต่ทีนี้ในคลิปของเราเราจะมาพูดถึงการเข้ารหัสในเชิงของการเขียน coding หรือการ programming กัน ทีนี้เท่าที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยปกติแล้วว่าคนจะชอบแยกการเข้ารหัสออกไป 2 ประเภทแบบนี้นะก็คือเราเรียกกันว่า one way encryption กับ two way encryption one way encryption คืออะไรครับคือการที่เราเอาข้อมูลใส่ฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งใส่ฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วข้อมูลที่ได้ออกมาครับจะกลายเป็นข้อมูลที่โดนเข้ารหัสไปทางเดียวเราไม่สามารถแกะออกมาได้ ส่วนที่เป็น two way encryption ก็คือเราเอาข้อมูลเข้ารหัสเข้าไปครับ encrypt เข้าไป แล้วเราสามารถเอาข้อมูลที่ได้หลังจากการ encrypt อะครับสามารถที่จะ decrypt กลับออกมาได้ decrypt กลับออกมาเป็นข้อมูล original แบบเดิมออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นปลายทางก็จะได้สิ่งที่เป็นตัว CA แล้วเราก็สามารถแกะออกมาได้ ทีนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมใช้คำว่าบางคนแล้วกันนะครับเข้าใจผิดเดียวเรื่องนี้ก็คือเข้าใจว่า one way encryption อ่ะคือ encryption จริงๆแล้ว one way encryption นะครับมันเป็นเพียงแค่การแปลงข้อมูลจากชุดหนึ่งไปเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วให้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งอ่ะไม่สามารถที่จะแกะออกมาเป็นข้อมูลชุดเดิมได้ อันนี้คือเป้าหมายของตัวที่เป็น one way encryption อย่างเช่นพวก hash function พวกนี้ครับเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของพวกที่เป็น hash function นะครับก็คือมันจะเป็นการเข้าข้อมูลแล้วทำให้ข้อมูลนั้นไม่สามารถกลับมาอ่านได้อีกแล้ว มีจุดประสงค์ในการแค่เอามาเปรียบเทียบกันแค่นั้น ซึ่งอันนี้เราไม่นับเป็น encryption นะครับเพราะอย่าลืมนะทุกคน Encryption นะครับ จริงๆ แล้วนิยามของมันก็คือมันจะต้องสามารถอ่านโดยอีกคนหนึ่งได้ แต่ถ้าสมมุติว่าลองไปดูเป็น hash function อย่างเงี้ยเราลองนึกถึงง่ายๆนะ ระบบที่เก็บ password เวลาที่เราเก็บ password เป็น 1 2 3 4 มันก็จะกลายเป็นอะไรไม่รู้ยาวๆ 1 อัน ซึ่งไอ้ยาวๆ 1 อันนะมันไม่สามารถแกะกลับมาเป็น 1 2 3 4 ได้ ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือมันจะเป็นการเปลี่ยนแค่ข้อมูลจากที่เราเก็บแบบปกติครับให้กลายเป็นข้อมูลที่มันเข้ารหัสแบบ hash เพื่อให้ข้อมูลนั้นนะครับมันไม่โดนเก็บออกมาเป็นลักษณะของ plain text เพื่อที่ว่ามีใครมาขโมยจะได้ไม่รู้ว่าข้อมูลนี้มันคืออะไรแค่นั้นเลย แต่กลับกันครับจุดประสงค์ของพวกที่เป็น two way encryption นะครับนอกจากการเข้ารหัสข้อมูลแล้วครับมันมีอีกสิ่งหนึ่งก็คือมันสามารถ verify ได้ว่าคนที่อ่านนะครับเป็นคนที่เราต้องการให้อ่านออกได้หรือไม่ได้ด้วยนะอ่ะโอเค ทีนี้เพื่อการสับสนนะผมอาจจะพูดทั้งสองอย่างไปเพราะผมรู้สึกว่าทั้งสองอันมีประเด็นที่น่าสนใจพอๆกันนะครับแล้วก็ผมอยากให้ทั้งสองอันนะเป็นภาพรวมที่ถ้าสมมุติว่าใครที่กำลังเรียนรู้เรื่องของการเข้ารหัสอยู่อย่างเงี้ยก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมีการเข้าข้อมูลแบบนี้นะเราสามารถเอาเข้าข้อมูลแบบนี้เพื่อไปใช้แบบนี้ได้ จะได้มีไอเดียที่หลากหลายในการทำงานมากขึ้น ผมอาจจะเรียกสิ่งนี้โดยอาจจะเรียกว่าการเข้า hash ไปนะครับหรือถ้าผมเผลอพูดว่าการเข้ารหัส hash ก็ให้เข้าใจว่ามันคือการเข้า hash นะทุกคนก็จิบกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับทีนี้การ encryption นะครับมันก็มีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันที่มันสามารถทำได้นะครับเราจะเรียกกันว่า symmetric กับ asymmetric ครับเป็นแบบนี้เป็น 2 แบบที่สามารถทำได้นะครับ2แบบอ่ะอย่างแรกสุดครับมาทำความเข้าใจก่อนว่า symmetric คืออะไรครับ symmetric คือการที่ใช้ key อันเดียวกันในการเข้าแล้วก็ถอดรหัสข้อมูล เวลาที่เราเข้าข้อมูลสักข้อมูลหนึ่งอะครับสมมติว่านี่เป็นปกติเขาจะเรียกกันว่า plain text นะก็คือการเข้าข้อมูลอะไรก็ตามแต่เวลาที่เราเอา plain text อะครับเข้ารหัสข้อมูลนะก็คือทำการ encryption นะครับ encrypt เราจะใช้ key ตัวหนึ่งเราจะใช้ key ตัวหนึ่งครับนี่นะเป็น key แล้วกันอ่ะเป็น key ตัวหนึ่งมาเข้ารหัสร่วมด้วยครับแบบนี้แล้วก็จะได้เป็นข้อมูลที่เป็น cipher text ครับ cipher แล้วหลังจากนั้นครับตอนที่เอา cipher text ครับกลับมาเป็น plain text อีกรอบนึงเราก็ใช้ key เดียวกันครับตัวเดียวกันนี้นะครับในการ decrypt ออกมาครับ decrypt ออกมากลายเป็น plain text ออกมาได้อีกรอบแบบนี้นี่คือไอเดียของสิ่งที่เรียกว่า symmetric ครับความเป็น symmetric ก็คือมีแค่ key ตัวเดียว สามารถที่จะทั้งเข้ารหัสข้อมูลแล้วก็ถอดรหัสข้อมูลได้ เอาตัวที่มันมีชื่อเสียงเลยนะ เมื่อก่อนมันจะมีชื่อเสียงก็คือตัวที่ชื่อว่า DES แต่เนื่องจาก DES ครับมันเก็บได้เพียงแค่ 64 บิต แล้วปัจจุบันนะการ์ดจอมันค่อนข้างรุนแรงกว่าสมัยก่อนหน้านี้มากๆแหละมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีโอกาสที่จะ brute force เจอ key ว่าใช้ key ตัวไหนในการที่จะencrypt ได้เพราะนึกออกเนอะโจทย์สำคัญของพวกที่เป็น symmetric ก็คือตัวนี้ครับก็คือตัว key เลย ถ้าสมมุติว่า key เผลอหลุดไปก็จบ ถ้าสมมุติว่า key หลุดหลุดนะครับก็จบหลุดก็จบ อันที่ 2 ก็คือถ้ารู้ก็จบเหมือนกันครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราใช้ DES อะแล้วเราทำการ brute force ข้อมูลไปเรื่อยๆ จนรู้ว่าโอเค เราลองใช้ key นี้และชัดชัดแล้วเราเอา cipher text แล้วเอา cipher text กลับมาเป็น plain text ได้ค่าเดิมก็ชัดแหละว่าการ brute force เนี่ยเราได้ key ออกมาแล้วเรียบร้อยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น DES เนี่ยปัจจุบันก็เลยไม่ค่อยแนะนำในการเอามาใช้แล้ว แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างฮิตมากแม้กระทั่งตัวผมเองก็ยังใช้นะในปัจจุบันก็คือตัวที่เป็น AES ตัวนี้ ซึ่ง AES เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ 128 192 256 พวกนี้ครับ แต่ว่ามันก็มากพอที่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับยังไม่สามารถ brute force เจอได้ ย้ำนะครับ ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอนาคตเราอาจจะเจอแบบสมมุตินะไม่รู้ยังไงอ่ะอยู่ควอนตัมคอมพิวเตอร์มาหรืออาจจะมีการ์ดจอที่มันไวจัดกว่านี้ ในที่สุดเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบของการเข้ารหัสอยู่ดีนะครับ แต่ว่าขอให้เข้าใจว่าเนี่ยคือรูปแบบการเข้ารหัสของตัวที่เป็น symmetric อ่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างของตัวที่เป็น AES โดยประมาณนะครับ หลักการของ AES มันจะมีอยู่ว่ามันจะทำการเปลี่ยนข้อมูลนะครับออกมาเป็น 128 บิต ก็คือเราข้อมูลที่เป็น plain text อะครับ plain text ออกมาเป็น 128 บิต แล้วก็เอา 128 บิตเนี่ยนะครับมาบวกกับ key ของเรา แล้วทำการเข้ารหัสข้อมูล กลายเป็นข้อมูลที่เป็น cipher text ออกมาได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะถ้าสมมติว่าใครอยากลองใช้วิธีการเข้ารหัสแบบ AES เนี่ยจริงๆ ทุกคนผมค่อนข้างมั่นใจนะ ภาษา backend ทุกภาษามี standard ของตัวที่เป็น AES หมดนะครับ พวกนี้ทุกคนสามารถที่จะไปลองเล่น AES เลย แต่เดี๋ยวผมมาเล่า use case ตอนท้ายว่าsymmetric key เหมาะกับเคสไหนหรือไม่เหมาะกับเคสไหนบ้างอ่ะโอเค แวบกลับไปด้านบนครับ โอเค นี่คือรูปแบบของการเข้า symmetric ครับ ทีนี้ถ้าทุกคนลองดูเนาะปัญหาของตัวที่เป็น symmetric มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันมีแค่ key เดียว แปลว่าถ้า key นี้หลุดก็จบ นี่คือหนึ่งปัญหา ปัญหาที่ 2 ครับ สมมุติว่าผมมีในระบบนี้ผมมีกัน 3 เครื่องอ่ะผมมีเครื่อง A ผมมีเครื่อง A เครื่อง B แล้วก็เครื่อง C นะครับ คือเครื่อง A B C อ่ะถ้าสมมุติว่าเราจะทำการ communication กัน มันก็จะต้องมี key ที่เป็นของแต่ละเส้นเอง ก็แปลว่าแต่ละเส้นนะครับจะต้องมีการเก็บ key เอาไว้ ถ้าสมมุติเราจะ communication ระหว่าง A ไป B เราก็จะต้องใช้ key ตัวนี้ในการคุย ถ้าเราจะบอก B ไป C เราก็ใช้ key ตัวนี้ในการคุย ถ้า C ไป A ก็ใช้ key ตัวนี้ในการคุย ถามว่าจริงๆเราใช้ key ตัวเดียวในการคุยก็ได้ใช่ไหมก็ได้ แต่ผมว่าความปลอดภัยมันก็จะต่ำลงไปเยอะมาก แต่ว่าตามทฤษฎีก็คือจริงๆ เราควรเก็บ key ในการ communication ระหว่างเครื่องออกมาจากกัน ซึ่งมันก็จะทำให้จำนวน key ที่เราจะต้องเก็บอะครับมันจะเป็น n คูณ n ลบ1ส่วน 2 ครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่างเคสนี้จำนวน key ที่มันจะต้องใช้ก็จะกลายเป็น 3 key ออกมาได้ และที่เครื่องยิ่งมากจำนวน key ที่ต้องเก็บก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นวิธีการที่ดีนะ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีการที่ถ้าสมมุติว่า key หลุดเนี่ยก็จบ แล้วถ้าสมมติว่าพอเครื่องยิ่งเยอะรูปแบบการจัดการ key ก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นว่าทุก key มีความสำคัญหมด ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่ามันสามารถที่จะคุยกันระหว่างเครื่องได้ มันก็เลยเกิดเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งก็คือตัวที่เป็น asymmetric ออกมา โจทย์ของ asymmetric มีอยู่ว่าเรามีข้อมูล plain text เหมือนเดิมครับ plain text นะผมขอเขียนไปแค่ plain นะ แล้วเรา encrypt ครับ เรา encrypt crypt กลายเป็น cipher text ออกมาครับ cipher text ออกมา ทีนี้ key ที่เราใช้สำหรับการเข้ารหัสนะครับ มันจะใช้เป็น key ที่ชื่อว่า public key แทน ใช้มาเป็นตัวการเข้ารหัสร่วมด้วยนะครับ ตัวนี้ public key แล้วตอนที่ทำการถอดรหัสออกมาครับ ตัวนี้เราจะใช้ key ตัวหนึ่งครับที่ไม่ใช่เป็น key ของตัวเดียวกันกับเมื่อกี้ ก็คือจะเป็นตัวที่ชื่อว่า private key private key แล้วก็ได้เป็น plain text กลับออกมาอีกรอบตอน decrypt แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ asymmetric ก็คือเราจะใช้ key ที่เป็นเหมือน key คู่กันนะครับของมันในการเก็บข้อมูลแทน จากเดิมที่เราใช้เพียงแค่ key เดียว คราวนี้ก็กลายเป็น2 key แล้ว ข้อดีของวิธีนี้ก็คือเราสามารถที่จะส่ง Public Key ออกไปแบบไหนก็ได้ เพราะ Public Key เป็นสิ่งที่ผมใช้คำว่ามันเป็นเหมือนของที่ทุกคนสามารถส่งไปมาหากันได้ ต่อให้ Public Key รู้ปุ๊บ แต่ไม่รู้อยู่ดีว่าจริงๆจะใช้คู่กับ Private Key ตัวไหนก็ไม่สามารถใช้งานได้อยู่ดีนะครับ มันก็เลยเป็นข้อดีของวิธี asymmetric ในวิธีนี้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับวิธีบนนะ อย่างวิธีบนถ้า key หลุดคือจบ แต่ถ้าสมมติว่า Public Key อย่างเงี้ย สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้คือ Private Key หลุดปุ๊บก็แค่จัดการกับ private key แล้วก็สร้าง private key ตัวใหม่มาแทนก็ได้นะครับในการที่จะทำการ decrypt ซ้ำอีกรอบหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญของตัวที่เป็นการเข้ารหัสแบบนี้นะครับ private key เนี่ยจะมีความสำคัญแบบระดับแบบ masterpiece เหมือนกัน คือกลับกันนะ ถ้าสมมุติว่า private key หลุดนะสมมุติว่า private key หลุดแล้วเราไม่ทันรู้ตัว เหมือนคนนี้เป็นเจ้าของบ้านเราไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มันมีคนเคยเปรียบเทียบเรื่อง public key กับ private key อย่างนี้นะ ก็คือ public key อ่ะเขาเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับที่อยู่บ้าน ส่วน private key อ่ะเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับกุญแจเข้าบ้าน คือเราสามารถเอาข้อมูลอ่ะเหมือนเราสามารถส่งจดหมายไปยังที่อยู่ไหนก็ได้ เพราะเรารู้ที่อยู่อยู่แล้ว เอาคนนี้อยู่นี่ คนนี้อยู่นี่ ซึ่งที่อยู่เนี่ยมันหาไม่ได้ยากมากนะครับ แต่กลับกันก็คือเราจะสามารถอ่านข้อมูลที่อยู่ในบ้านนั้นได้ไหมเราต้องมีกุญแจเข้าบ้าน ซึ่งอันนี้ก็เปรียบเทียบกับ private key เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีกุญแจเข้าบ้านเนี่ยคือจบแล้ว เพราะฉะนั้นคือมันจะกลายเป็นว่าเราสามารถที่จะอ่านข้อมูลไปยังไงก็ได้นะครับสำหรับ asymmetric นะตัวที่ผมรู้สึกว่ามีชื่อเสียงที่สุด แล้วก็เป็นตัวที่ผมเคยใช้มาเหมือนกันคือ RSA ไอเดียของ RSA มีอยู่ว่าเราจะทำการเลือกนี่นี่นี่อันนี้เป็นภาพจากเว็บไซต์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมแปะ reference ให้ผมว่าเขาเขียนง่ายดีนะฮะก็คือเราจะทำการเลือก P กับ Q ที่เป็นprime number ออกมา แล้วหลังจากนั้นครับเราจะทำการเอา P กับ Q มาคูณกันกลายเป็นตัว N แล้วก็ทำการเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพวกหา G C D อะไรก็ไม่รู้อะจนได้เป็นตัว E ออกมา แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัว E กับตัว N นะครับมาทำการใช้ร่วมกันในการสร้างสิ่งเรียกว่า Public Key กับ Private Key ออกมาที่เหลือก็จะเป็นรูปแบบการเข้ารหัสแบบปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีการ mod ข้อมูลออกมาได้เป็นcipher text แล้วก็เอา cipher text กลับมาเป็น plain text ออกมาได้ทั้ง encrypt และ decrypt ถ้าผมเล่าเรื่องนี้เข้าใจง่ายๆนะเวลาที่เรากำลังเข้าข้อมูลสักอย่างหนึ่งครับเหมือนเรากำลัง เอาตัวเลข 2 อันคูณกัน แล้วบอกเพื่อนว่าจริงๆเราอ่ะได้ผลลัพธ์ของการคูณเป็นเท่าไหร่ แล้วให้เพื่อนเดาว่าไอ้2ตัวที่มันคูณกันนะมันคือตัวเลขอะไร เช่นเราบอกว่าโอเค ตัวอะไรคูณกันได้ 4 เราอาจจะบอกเออ2คูณ2ไงมันง่ายเพราะว่าเลขมันเล็กใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเลขมันใหญ่เอออะไรคูณกันได้ 1,000 ซึ่งเราเก็บตัวคูณเอาไว้นะ p กับ q ที่คูณกันเอาไว้ เพื่อนก็อาจจะเดาว่า500คูณ2ใช่ไหมไม่ใช่ 256คูณ4ใช่ไหมไม่ใช่ 128คูณ8อะไรพวกเนี้ยต่างๆนานาไม่ใช่ ซึ่งแน่นอนครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดแข็งแกร่งของพวกที่เป็นตระกูลของ asymmetric ก็คือมันจะต้องเดาตัวคูณของมันออกมาให้ได้ ซึ่งถ้ามันเดาตัวคูณได้โอเค มันสามารถสร้าง key ที่เป็น Public Key กับ Private Key ออกมาได้ ก็คือถ้าสามารถแบบเดา 2 ตัวนี้ได้นะ แต่เชื่อผมเถอะมันยากมาก มันยากกว่าวิธีการก่อนหน้านี้มาก ต่อให้เราบอกว่าเราสามารถ brute force ได้คือมันก็ใช้เวลานานมากอยู่ดี ในการที่จะทำการ encrypt แต่ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าสมมติว่าคอมพิวเตอร์เราไวพอ หลักการนี้อาจจะไม่สามารถที่จะใช้ได้ในอนาคต แต่ผมส่วนตัวผมนะ ผมว่าเทียบกันกับวิธีของ Symmetric อะผมว่า Symmetric อะจะทำการแฮกกว่ายากกว่าเยอะ เหตุผลเพราะว่ากว่ามันจะเจอ 2 ตัวนี้ได้คือ combination มันเยอะกว่ากันกว่าเพียงแค่ตัวอักษรตัวเดียวแบบเยอะมากนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนผมสรุปก่อนนะว่า Symmetric กับ Asymmetric คืออะไรเพื่อให้ทุกคนแบบจับประเด็นได้ Symmetric ก็คือเราใช้ key เดียวกันในการเข้าทั้งเข้ารหัสและถอดรหัสนะครับเวลาที่ผมชอบเปรียบเทียบ Symmetric Key อะผมจะชอบเปรียบเทียบเหมือนเรามี dictionary หนึ่งเล่ม เรามี dictionary ที่เราสร้างออกมาเองว่าเราจะทำการเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนี้ แล้วเราก็ส่ง dictionary นี้ให้เพื่อน จากนั้นเพื่อนนะก็เปิด dictionary มา แล้วก็ทำการบอกอ๋อถ้าเป็นตัวนี้ก็คือต้องแทนกลับเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นตัวที่มีชื่อเสียงมากที่ชื่อว่า Caesar cipher Caesar Caesar Cipher นี่เป็นตัวนี้ Caesar Cipher ครับ หลักการของ Caesar Cipher ก็คือมันจะทำการเก็บสิ่งที่เรียกว่า offset เอาไว้ แล้วหลังจากนั้นมันจะทำการเลือกตัวอักษรตาม offset นั้น อย่างเช่นถ้าเป็นเคสนี้ครับ คือมันจะเก็บ offset ไว้ก็คือ-3แบบนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าสมมติเราพิมพ์ตัว e เข้าไป เราทำการถอยหลังไป 3 ตัวครับ D C แล้วก็ B ตัวที่เราจะส่งให้เพื่อนก็คือตัวที่ทำการ encrypt แล้วครับ จะเป็นตัว B ออกมาแทนนะครับ และกลับกันครับ ถ้าสมมุติเราจะเอา B กลับมาเป็น E ล่ะ เราก็แค่บวกกลับไป 3 ก็จะกลับมาเป็น E ได้ทำการ decrypt ออกมาได้นะครับ หลักการของพวกที่เป็น symmetric จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าหลักการของพวกที่เป็นAES เนี่ยมันก็จะมีความเป็น mathematics มากกว่า ก็คือมันจะมีการแบบบวกลบคูณหารนะเพิ่มเติมขึ้นมา มันจะไม่ได้แค่แบบบวก 3 ตรงๆแบบ Caesar Cipher นะครับ แต่หลักการก็อยู่บนพื้นฐานตัวเดียวกัน ก็คือเรามีสิ่งหนึ่งในการทั้งทำทั้งเข้ารหัสแล้วก็ทั้งถอดรหัสนะครับ ต่อมาที่ Asymmetric Encryption ครับ Asymmetric Encryption ก็คือเราจะมีคู่ key ที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกันก็คือ Public Key กับ Private Key ซึ่ง Public Key ครับเราเปรียบเทียบได้ก็คือเหมือนที่อยู่บ้านที่ผมเล่าไปตอนแรก ส่วน Private Key ก็คือกุญแจที่อนุญาตให้เข้ามาดูข้อมูลข้างในได้นะครับ ความสำคัญของตัวที่เป็น Asymmetric Key ก็คือ Private Key สำคัญมากนะครับ ส่วนตัวที่เป็น Public Key เนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะแจกจ่ายให้กับผู้คนได้ เพราะว่าโจทย์ของ Public Key กับ Private Key แตกต่างกันนะทุกคน Public Key มีโจทย์ว่าทำการ encrypt ส่วน Private Key มีโจทย์ในการ decrypt โอเค ต่อให้สมมุติว่า Public Key เฮ้ย Public Key หลุดไปแล้ว สิ่งที่เขาทำได้เป็นแค่การ encrypt ข้อมูลแค่นั้นเนี่ยครับ ก็คือแค่ขานี้เท่านั้นตรงนี้ขออนุญาตวงตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า Public Key มันสามารถส่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำการ encrypt ก็ได้ แต่กลับกันนะ ถ้าสมมติว่า private key หลุดอ่ะก็คือถ้าเรารู้ว่าข้อมูลชุดนี้เราใช้ข้อมูลเนี้ยในการเข้ารหัสก็คือ public key ตัวนี้ครับ มันก็จะสามารถที่จะ decrypt ออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับอันที่เรารู้หลักการของ symmetric กับ asymmetric แล้วเรามาพูดถึง use case กับข้อดีเสียของมันโดยประมาณกันบ้างนะครับ symmetric key เนี่ยด้วยความที่มันมีการใช้ key เดียวกันในการทั้ง decrypt แล้วก็ encrypt อ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งก็คือมันจะเร็วนะครับก็คือมันจะกลายเป็นว่ามันจะใช้เพียงแค่ math แบบแค่หลักการเดียวในการที่จะทำการ encrypt กับ decrypt ออกมาได้ แต่ว่า symmetric มันจะมีความช้ากว่า มันไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะแต่มันแค่ช้ากว่านะทุกคนมันแค่ช้ากว่า เพราะฉะนั้นปกติอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการส่งข้อมูล แล้วต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าความเร็วในการส่งข้อมูลพวกนี้ก็จะอาศัยสิ่งที่เรียกว่า symmetric key แต่ถ้าสมมุติว่าข้อมูลจะเป็นต้อง secure มากๆนะครับก็จะใช้เป็น asymmetric key กันมากกว่านะครับในเคสพวกนี้ ทีเนี้ยผมก็เราจะขอยกตัวอย่าง symmetric key เท่าที่ผมไปเจอมานะครับว่าใช้กับเคสประมาณไหนบ้าง แล้วก็ถึงตัวผมเองผมมีประสบการณ์ใช้ symmetric key กับเรื่องไหนบ้าง ปกติ symmetric key อ่ะผมจะใช้กับข้อมูลที่เป็นเรื่องของการ communication ก็คือการส่งข้อมูลระหว่างสู่อีกคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งก็คือเราใช้ key ในการเข้ารหัส เพื่อเป็นการป้องกันว่าไม่ให้ข้อมูลนั้นสามารถโดนแกะออกมาได้ง่าย รวมถึงไอเดียของ symmetric key ครับต้องสามารถ reset ได้ไวด้วยนะ อย่างอีกเคสหนึ่งที่ผมจะใช้อ่ะก็คือจะเป็นเคสที่เกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลที่ผมเรียกว่าเป็นข้อมูลตระกูล PDPA แล้วกันเป็นข้อมูลตระกูล PDPA อย่างเช่นเบอร์โทรอย่างเช่นชื่อ ที่อยู่พวกนี้นะครับสมมุตินะครับสมมุติคือพวกนี้เรามีเป้าหมายก็คือถ้าสมมติมีคนมา ดึงข้อมูลไปได้ อย่างน้อยๆที่สุดก็คือมันก็จะทำการเข้ารหัสปกป้องข้อมูล หรือถ้าสมมุติมีคนมาทำการออก report แล้ว report ตัวนี้เราต้องการปกป้องข้อมูลที่เป็นแบบชื่อเบอร์โทรไม่ให้คนที่มาอ่าน report อาจจะเป็นคนที่เป็น operation team ที่เราไม่อยากให้เห็นข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ไอเดียของ symmetric key นะครับในการที่จะเข้ารหัสได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ symmetric key อ่ะอย่างที่ผมบอกก็คือมันจะต้องทำการ reset ได้เรื่อยๆ ก็คือเราต้องมีมุมมองเสมอว่า symmetric key มีโอกาสหลุดได้ เพราะฉะนั้น symmetric key เองก็เลยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำให้มันสามารถ reset หรือสามารถเปลี่ยนใหม่ได้เรื่อยๆ ในการที่จะจัดการเกี่ยวกับตัว key ด้วยนะครับ Asymmetric key เนี่ยก็จะกลับกันก็คือก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะของ Public Private เอาที่ผมเห็นแบบชัดๆเลยแล้วผมมาใช้ด้วยก็คือเรื่องของ payment payment เนี่ยก็คือตอนที่เราเข้ารหัสข้อมูลในการส่งไปครับเราใช้ Public Key ในการส่งแล้วฝั่ง payment อ่ะจะ make payment ก็ต่อเมื่อเขายืนยันว่าเราอ่ะมาจากถูกแหล่งแล้ว โดยการใช้ private key ของเขาในการยืนยันนะครับก็คือ payment เนี่ยจะเป็นเคสที่ใช้ อีกอันหนึ่งที่ใช้กันบ่อยมากก็คือ Digital Signature ครับ Digital Signature ก็คืออย่างเช่น เรื่องของการ generate เอกสาร อย่างสมมุติว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเอกสารนี้ออกมาจากถูกระบบ เราก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า Public กับ Private Key เนี่ยในการยืนยันว่าโอเคไอเอกสารตัวนี้มันทำการเข้ารหัสมาแล้ว เราก็ทำการ recheck ด้วย private key ของเราว่าโอเคถ้า private key เนี่ยเรา recheck แล้วว่าโอเคมันมาจากคนเดียวกันถูกต้องก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ ซึ่งเคสส่วนใหญ่ที่ผมใช้ Asymmetric Key จะเป็นเรื่องของการ verify ก็คือการยืนยันว่าไอคนที่ส่งมาจากต้นทางเป็นคนนั้นจริงๆไหม เพราะว่าsymmetric key เราไม่สามารถยืนยันตัวตนได้นะทุกคน symmetric key มันเป็นเพียงแค่เราเหมือนมีกุญแจหนึ่งอันเหมือนเราส่งหนังสือให้เพื่อนในการแปล แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอคนที่ส่งหนังสือให้เนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นตัวตนนั้นจริงไหมแต่ Public Key มันจะเป็น feel มาว่าเราส่ง key บางอย่างให้กับคนคนนั้นไป หรืออาจจะเป็นระบบระบบนั้นไป แล้วก็คนคนนั้นก็บอกมาว่าโอเคเขาส่งกลับมาแล้วแล้วก็decrypt แบบนี้นะครับก็จะเป็นการยืนยันได้ว่าอ๋อมันมาจาก Public Key นี้ด้วยนะครับก่อนที่ผมจะจบลงนะครับผมจะมีตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาเปรียบเทียบด้วยก็คือเรื่องของตัว one way กับ two way encryption ที่ผมพูดไปตอนแรกเนาะคือตัวนี้ asymmetric key กับ symmetric key คำถามก็คือสามารถที่จะให้เก็บ password ได้ไหมผมตอบว่าไม่ได้ดีกว่าเหตุผลเพราะว่าเรามีข้อมูลหนึ่งประเภทเนาะที่เราจะทำการแค่เข้ารหัสข้อมูลแล้วเปลี่ยนแปลงข้อมูลนั้นเอาไปเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่เราไม่สามารถแกะออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่เป็นตระกูล one way encryption อย่างพวก hash หรืออย่าง bcrypt นะ bcrypt อย่างเช่น bcrypt ที่เรามีการใช้ในการเข้ารหัสกันตอนหน้านี้นะครับ bcrypt พวกนี้ก็จะมีจุดประสงค์ในการทำสิ่งที่เรียกว่า validation เหมือนกันครับ validation แต่ว่ากลับกันนะ validation ของพวกที่เป็น one way encryption ก็คือเป็นการแค่ยืนยันว่ามันเหมือนกันไหม อย่างเช่นถ้าเราส่งข้อมูลมาเช่น password อย่างเงี้ยครับเราส่ง password เข้ามานะสมมติเป็น password แล้วเราทำการ hash ครับทำการ hash เข้ามากลายเป็นผมเรียกว่าเป็น hash pass แล้วกัน hash pass แบบนี้ แล้วสมมุติว่าเราจะ recheck ว่าไอ้ข้อมูลนี้ถูกไหมเราก็แค่สมมุติว่ามี user กรอกข้อมูลมากรอก password ใส่แบบใส่ฟอร์มเรามาแล้วก็จะเป็นแบบnew pass เนาะเราก็แค่เอา new pass ครับเข้า hash ตัวเดียวกัน แล้วทำการ recheck ว่าถ้ามันเท่ากันก็แปลว่าเป็นคนเดียวกันยืนยันถูกต้องเรียบร้อย อันนี้คือจุดประสงค์ของพวกที่เป็นตระกูล hash ซึ่งไอเดียเหมือนกันทั้งหมดเอามาเพื่อทำการเปรียบเทียบกันแค่นั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่เป็น use case เนี้ยผมแนะนำว่าให้ใช้ hash มากกว่าพวกที่เป็น encryption นะ เพราะว่า encryption อ่ะท้ายที่สุดยังมีโอกาสที่จะแกะกลับมาได้ แต่ว่า hash เนี่ยมันเป็นหนึ่งในวิธีการที่มันพยายามการันตีว่ามันไม่มีวิธีการในการที่จะเอาข้อมูลกลับเข้ามาเป็นข้อมูลชุดเดิมได้ เพราะฉะนั้นก็คำนึงถึง use case การใช้ดีนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นไอเดียที่เราได้วันนี้นะก็คือผม ผมใช้เป็นภาพรวมๆแล้วกันก็คือการเข้ารหัสและการแปลงข้อมูลเนอะก็คือการแปลงข้อมูลแบบ hash one way กับการที่เป็น encryption ก็คือสามารถแกะข้อมูลมาได้ ก็คือว่าจะเป็น symmetric กับ asymmetric นะครับมีเรื่องเล่าอันนึงแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องเล่าของคนโบราณโบราณก็คือไอ้ hash เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่มันเคยฮิตมากในอดีตก็คือเรื่องของ MD5 นะครับถ้าใครที่ยังเกิดทันในยุคที่MD5 เนี่ยมันเลื่องชื่อมากก็คือ MD5 เนี่ยเคยเป็น standard ในการเก็บ password อยู่ช่วงหนึ่งถ้าเป็นสมัยผมเนี่ยก็คือประมาณสัก 10 กว่าปีแล้วโอ้โหพูดแล้วดูมีอายุขึ้นมาเลย ก็คือช่วงเวลานั้นน่ะคนก็จะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเราทำการเก็บ password อ่ะให้ใช้วิธีการ MD5 กัน ก็คือเป็นสมัยที่ PHP กำลังเพิ่งมาเลยในช่วงสมัยนั้น ซึ่ง MD5 เนี่ยไอเดียของมันก็คือก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า hash function เนี่ยแหละก็คือเราทำการเอา password อ่ะตัวหนึ่งเข้าไปเข้า hash อะไรไม่รู้แล้วก็ได้เป็น hash แบบเซตหนึ่งออกมา แต่ปัญหาของ MD5 อ่ะมันมีทั้งหมด 2 อย่างก็คือจำนวนบิตที่มันน้อยครับจำนวนบิตที่น้อยก็เป็นหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือไม่มี salt ครับไม่มี salt ปัญหาของจำนวนบิตที่มันน้อยอ่ะส่งผลทำให้มันเกิดการที่สามารถ brute force ข้อมูลได้ เพราะฉะนั้นในคอมพิวเตอร์ปัจจุบันอ่ะคือไม่ต้องคอมพิวเตอร์ที่ไวมากนะเอาแค่เป็นระดับแบบอ่ะเอาเป็น GPU แล้วกันอ่ะจะพูดง่ายๆเป็น GPU อย่างพวกที่เป็น GPU ในปัจจุบันพวกนี้ครับคือมันสามารถที่จะ brute force อ่ะดีพอที่จะสามารถแบบหา password ได้แล้ว ประกอบกับอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ MD5 เนี่ยอ่อนหัดก็คือไม่มี salt ครับ salt เนี่ยอย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิป Authent ถ้าเกิดใครที่ดูคลิป Authent นะมันคือการเอาอะไรสักอย่างหนึ่งมาเข้ารหัสด้วย คือปกติอะไอเดียของพวกที่เป็น password นะครับมันคือ hash function เหมือนเราสร้างฟังก์ชันหนึ่งมาไปคำนวณคณิตศาสตร์แล้วแปลงเป็นอีกเซตหนึ่งเหมือนผมกำลังจะเปลี่ยนไม้อะเหมือนผมกำลังจะเปลี่ยนไม้เนาะแล้วผมเข้าด้วย hash function ผมเข้าด้วย hash function hash function hash func ผมเข้าด้วย hash function ตัวนี้ แล้วผมออกมาเป็น x x y z อ่ะสมมุตินะครับออกมาเป็นตัวนี้ ทีเนี้ยถ้าสมมุติเป็นเคสของ MD5 อะครับก็คือไม่ว่าจะเข้ารหัสกี่รอบอะครับมันจะกลายเป็น x x y z แบบนี้เสมอ เพราะมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า salt salt ก็คือมันเป็นข้อมูล random บางอย่าง ที่เราเอามาใช้ร่วมกับ hash function ในการแปลงข้อมูล เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า salt อะครับซึ่งสิ่งที่เรียกว่า salt ครับมันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่เรากำหนดเลยนะเป็น random set หนึ่งตัวซึ่งคนส่วนใหญ่จะชอบ random กันจะเป็น text ที่เรากำหนดหรือเป็น random กันก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น text ที่เรากำหนดเนี่ยถ้าสมมุติว่ารู้ว่า salt เรามีไอเดียแบบไหนก็เรียบร้อยครับก็จะกลายเป็นว่าเราก็สามารถ hash ข้อมูลออกมาได้ มันก็จะกลายเป็นว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ salt ร่วมด้วยอ่ะถ้าสมมติว่า 2 ระบบอ่ะเราใช้วิธีการencrypt hash function เหมือนกันแต่เรามี salt ด้วยไม่เหมือนกันครับมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าสมมติไม่ใช่ MD5 เนอะอันนี้ก็คือเป็นระบบที่ 1 ถ้าสมมติเป็นระบบที่2อะครับที่เข้า hash function ตัวเดียวกัน hash func อะครับ hash func มันก็อาจจะได้เป็นอีกเซตหนึ่งมาเป็น z z y d d ประมาณนี้ออกมาได้นะครับซึ่งสิ่งที่เรียกว่า salt มันจะทำให้ข้อมูลการเข้ารหัสของ 2 ตัว มันมีข้อมูลที่ไม่เหมือนกันออกมาได้นะครับแม้ว่าจะเป็นข้อมูลเซตเดียวกันก็ตาม มันก็เลยจะเพิ่มความ secure ในการเข้า hash function ออกไปด้วย ซึ่ง MD5 อ่ะพอมันไม่มีจุดนี้ปุ๊บ มันกลายเป็นว่า MD5 อ่ะไม่ว่าจะเข้าระบบไหนก็ตามอ่ะมันจะได้ hash ตัวเดิมออกมาเสมอ มันเลยกลายเป็นว่าถ้าสมมติว่าเรารู้ว่า MD5 อ่ะมันมี pattern ประมาณนี้อยู่ มันจะกลายเป็นว่าเราจะสามารถที่จะ backward กลับมาได้ว่าอ๋อ MD5 มันมีรูปแบบการเก็บ password แบบนี้ MD5 ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราไม่แนะนำให้เก็บในปัจจุบันแล้ว ซึ่งปัจจุบันมันก็จะมีสิ่งที่เป็น hash function อย่าง bcrypt อะไรพวกนี้ครับที่เขาจะแนะนำให้ใช้มากกว่า ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ใช้สิ่งที่เรียกว่า salt ร่วมด้วยนะครับผมเคยเจอมือใหม่บางคนไม่ได้ใช้ salt ในระบบของตัวเอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะไม่ต่างอะไรกับเราใช้ MD5 เลยนะ มันก็จะกลายเป็นว่าโอเค ถ้าสมมุติว่ามีคนรู้ว่าเราใช้ hash function โดยที่ไม่มี salt ครับเขาก็จะสามารถที่จะเดารหัสได้ อันนี้คือผมกำลังพูดในกรณีที่คอมพิวเตอร์เราไวมากๆนะครับทุกคน คือมันไม่ใช่อยู่ๆแบบเอ้ยเราสามารถแบบไป brute force ได้เลย คือถ้าทุกคนลองไปลองทำการ brute force ดูในการเข้ารหัสดูทุกคนจะเจอว่ามันยากมากในการที่จะทำเรื่องนี้ แต่ว่ามันเป็นไปได้ตามทฤษฎี เราก็เลยจะต้องทำการป้องกันตามทฤษฎีเช่นเดียวกันนะครับทุกคน แต่ก็ไม่แน่นะ เราไม่อาจดูถูกคอมพิวเตอร์ได้เลยทุกคน ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือคอมพิวเตอร์เองก็โตไวขึ้นมาก เพราะฉะนั้นในอีก10 ปีข้างหน้า สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้อาจจะไม่สามารถใช้ในการเข้ารหัสได้อีกแล้วนะครับทุกคนอ่ะและนี่ก็คือเรื่องของการเข้ารหัสทั้งหมดหวังว่าผมจะเล่าอย่างครบถ้วน ถ้าผมมีเล่าตรงไหนผิดไปอะไรยังไงก็ทุกคนสามารถลองมาแชร์ได้ หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองมาแชร์ได้นะครับ อันนี้เป็น format ใหม่ของฟังไมค์ที่ผมทำการ revise ออกมานิดนึง เพราะเนื่องจากคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ที่ผมทำเป็น format ของพวกที่เป็นแบบฉากๆเนี้ยมันค่อนข้างใช้เวลาทำแต่ค่อนข้างนานพอสมควร ผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะมีมาบ้าง แต่อาจจะไม่ได้มาบ่อย เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมก็จะทำมา แต่ว่าถ้าเป็น format ประมาณนี้ผมก็ตั้งใจว่าอาจจะเอาไว้ตอบคำถามเพื่อนๆด้วยถ้าสมมติว่ามีใครที่ถามอะไรมาแบบเอ้ยอยากรู้เรื่องนี้เพิ่มอยากรู้เรื่องนั้นเพิ่มอะไรยังไงผมอาจจะเอามาตอบในช่วงนี้นะครับทุกคน แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งอัดครั้งแรกใน format นี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ